โอเคแล้วครับวันนี้อยู่กับผม เบนทวย เราจะใกล้เข้าสู่เลเวล100กันแล้ว แล้ววันนี้ผมจะมาทำอะไร เราจะมาแปลงร่างเป็นเอเลี่ยน ตัวที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองนับดูหน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เอเลี่ยนตัวที่19แปลงร่าง อ้าวตลกอีกแก ไป สวัสดีครับ เราคือ Ditto นะ น่ายิ้มมากเลย เบิกบานร่าเริง โมเดลของเราน่ะ ก็จะเหมือน เอาจริงๆมองตรงนี้เหมือนหัวเหมือนวานเพชฌฆาตเลยนะ แล้วก็ส่วนนาฬิกาเบนเทนก็จะอยู่ตรงส่วนหัวเลย มีจุด3จุดแบบ แบบคำถามอ่ะ ก็ประมาณนี้นะโมเดลฉัน แล้วเราก็มาดู skill เลย กดตัว Z ปุ๊บ เฮ้ย นาย หวัดดีนาย นายตามเรามาใช่ไหม ไอเวน ตามมาดิเฮ้ย เฮ้ย อ้าว ออกมาแค่นี้ กด Z ดิ ทำไมฮะ นายเตี้ยกว่าฉัน แล้วอย่า แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ อ้าวหายไปละ เอาใหม่ นี่ แก โอ้ยเหนื่อย กด X สิ อ้าวกด X หายไปแล้ว กดตัว C ต่อย แล้วจะมีเพื่ออะไรอะกดตัว C ต่อยเนี่ยเพื่ออะไร กด Z มา เยอะไรก็ไม่ใช่ละ แล้วกดตัว X ปุ๊บเขาก็จะหายไป ทำเพื่ออะไรไม่รู้ แล้วแยกตัวเดียวเนี่ยนะ โอ้เหงาตายเลยมันหายเองด้วย นี่กด จะมากด C ใส่ปุ๊บ โอ้โหนิ่งเงียบเลยตามก็ไม่ตาม แกเป็นใคร หายไปแก จะบ้าเอ้ยเนี่ยมีแค่เนี้ย skill ไม่มีอะไรแล้วทำไมเสียงมันแปลกๆกว่าเดิมวะ จำโทนเดิมไม่ได้เลยเสียงเนี่ย โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ มีประมาณนี้นะ เวลาจะหมดสนุกแล้วสิ เสกออกมาสิ นายเนี่ย ต้องเป็นตัวแทนให้ฉันกด X ซึบหายไปละ กด Z กด Z แยกไว้ก่อนปุ๊บ เรามีเพื่อนแล้วจะตัวน้อย นะ แกไม่รอดแน่เอา หายไปอีกแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมมาเจอกันเอาเสียงเดิมมันไปแล้วไปแล้ว